จิตมีโทสะขึ้นมาก็รู้ว่ามีโทสะ จิตมีโลภะขึ้นมาก็รู้ว่ามีโลภะรู้เรื่อยๆรู้บ่อยๆจิตมันหลงไปนั้นมันมีโมหะ มันหลงไปคิดหลงไปอะไรเงี้ยมีโมหะ ก็รู้บ่อยๆพอรู้บ่อยๆนะจิตมันจำสภาวะได้แม่นจำสภาวะโลภได้ พอโลภเกิดเนี่ยสติจะเกิดเอง พอโกรธเกิดสติ นะมันจำสภาวะความโกรธได้ สติก็เกิดเอง อย่างเราหัดทำกรรมฐานแล้วจิตไหลไปรู้จิตหลงไปรู้จิตถลำไปเพ่งรู้เนี่ย ต่อไปทำกรรมฐานอยู่นะจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นนะ จิตมันจำสภาวะความหลงได้แม่น สติจะเกิดเอง ไม่ต้องเจตนาเกิด สติที่เจตนาเกิดเป็นสติที่มีกำลังอ่อนนะ ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเดินปัญญา งั้นกุศลที่สำคัญนะคือกุศลที่เกิดอัตโนมัติ ไม่ต้องบิ้วให้เกิดถ้าต้องบิ้วให้เกิดนะเป็นกุศลที่มีกำลังอ่อน นี่ทำไมจะเกิดอัตโนมัติหัดดูสภาวะเนืองๆดูสภาวะเนืองๆดูบ่อยๆคำว่าดูเนืองๆไม่ใช่แปลว่าต้องดูตลอดเวลานะ เราสั่งจิตให้รู้อะไรตลอดเวลาไม่ได้หรอก รู้บ่อยๆ อย่างเรานั่งสมาธิเราเดินจงกรมเนี้ย จิตหลงไปคิดเรื่องอื่น ลืมร่างกายลืมการนั่งลืมการเดินอะไรเนี่ย ก็รู้มัน พอรู้ได้บ่อยๆต่อไป จิตหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลย นะ จิตมันจำสภาวะของความหลงได้แม่น หรือถ้าดูความโกรธบ่อยๆคนบางคนขี้โมโหก็ดูความโกรธโกรธแล้วก็รู้โกรธแล้วก็รู้ไปเรื่อยๆต่อไปจิตมันจำความโกรธได้แม่นพอโกรธปุ๊บรู้ปั๊บนะสติมันเกิดเอง ไม่ได้เจตนาให้เกิด เนี่ยเราจะต้องฝึก จนสติอัตโนมัติมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะว่า จิตมันจำสภาวะได้แม่น จิตมันจำสภาวะได้แม่นเพราะมันเห็นสภาวะบ่อยๆเห็นเนืองๆดังนั้นการที่เราทำกรรมฐานนะก็เพื่อจะได้เห็นสภาวะเนืองๆแล้วสติมันเกิดเอง แล้วทันทีที่สติเกิดนะสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วย นะจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมา เมื่อเรามีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิแล้วเนี่ย การเจริญปัญญาที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นการทำวิปัสสนามันจะเกิดขึ้น นะ ถ้าเรา สติเราอ่อนไม่มีเรี่ยวมีแรงยังทำวิปัสสนาไม่ได้ จิตไม่ตั้งมั่นทำวิปัสสนาไม่ได้จริงนะ